เข้ามาไหว้ ครับ ถ้าเสร็จแล้วถอยเลยนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ย สวัสดีครับ เสร็จแล้วเนาะครับข้างใน
คมนะคะมาช่วยกัน ลงแขกดำมีลงแขกเกี่ยวลงแขกเกี่ยวที่ท่านกำลังท่านขอให้พวกเราตบมือดังๆเป็นการต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีของเรานะคะท่าน
ธานีกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตอนนี้เรานอก
ค่ะตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะท่านกำลัง
พาเกี่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น โดยกำหนดพื้นที่ดำเนินการทั้งหมด หก อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอุดรธานีผล และอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ซึ่งวันนี้ได้ดำเนินการที่วัดสันติวนารามและการเก็บเกี่ยวในระยะที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด สถานที่วัดสันติวนาราม เทศบาลตำบลบ้านเชียง ในเรื่องของน้ำ และก็รถเกี่ยวข้าวของบริษัทคูโบต้าสาขาบ้านดุง การสนับสนุนในเรื่องน้ำดื่ม
ในอำเภอหนองหาน ท่านเกษตรจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอหนองหานสุดท้องถิ่น นายกเทศมนตรี นายกอบต เพื่อนพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน และที่สำคัญยิ่งก็คือพี่น้องเกษตรกรทุกคน ท่านนายอำเภอได้กรุณากล่าวรายงาน แล้วก็ได้ให้ข้อมูลในเบื้องต้นว่าแปลงนาสาธิตในวันนี้เป็นแปลงนาที่อยู่ในพื้นที่ของวัดสันติวนารามที่ได้รับ ความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสได้กรุณาใช้สถานที่ภายในวัด เป็นทั้งที่ที่ฝึกฝนทั้งเด็กเยาวชน บรรดาศาสนิกชนที่เข้ามาทำกิจกรรมในวัด แล้วก็อีกหลายๆเจ้า แล้วเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชนท้องถิ่นนะครับ บริษัทห้างร้านที่ได้ร่วมกันสนับสนุน
ใส่มันมีพื้นที่ที่ต้อง
มันมันตรงที่มันแห้งก็มี
ถ่ายภาพก่อนเหรอ
เกี่ยวเลยครับ
กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะ
เกี่ยวอะไร
ขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ เดี๋ยว
หลายเกี่ยวข้าวก็จะได้ อาราธนาผู้แทนของหลวงพ่อเจ้าคณะทั้งหมดให้ท่านสาธุชน ทำมาหายาบอเล สังกยานังนา เสปทเวโภกะเลอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปะโตปะทังพระมจาริสุปทากินังกากัมมังปทากินังปทากินังปิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนังกตังสุมังคังพระ กินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนติโย ตุโมโหโตจะเจยตังพระมจาโนกัมมังปเนติเตปทากินาปทากินาโนระ เตเตสมันตาตตตหัสสานิพุทธสา เลยก็ต้องหัวหน้าส่วนราชการกำลังนั่งเกวียน ยุคนี้ยุคใหม่นอกจากเกี่ยวข้าวแล้วเราก็มีรถเกี่ยวข้าวช่วยด้วย
ค่ะนอกจากนั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามไว้เป็นการ ร่วมความสมัครสมานสามัคคีและก็ช่วยกันในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราแรงงานเรื่องของการเก็บเกี่ยวข้าวก็ต้องตอบโจทย์ทางพี่น้องเกษตรกรได้เช่นเดียวกันตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะกำลัง สาธิตวิธีการตีข้าวการตีข้าวสมัยนี้นะคะ ก็จะเลือนหายไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนมากเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่จะเข้ามาแทนที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตีข้าวก็เป็นแล้วก็ท่านเกษตรจังหวัด แล้วก็ท่านในอำเภอหนองหานแล้วก็
หาชมได้ยากตอนนี้เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณในสมัยก่อน การนวดข้าวการตีข้าวก็จะทำในลักษณะนี้เป็นการใช้แรง ได้ทั้งกำลังกายนะครับผมนี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับผมนี่
ภูมิเกต ภูมาจยมุนิวรวจนังสาตโวเมสุนันโต สุราริตนสถิตอยู่ณอมฤทธาศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตเทเวศผู้เรื่องฤทธตนมีกมลละสมาธิจิตสังเกตภูมิมณฑลเบื้องบนเบหานภากาศ
เอวังตวังวิจโยโหหิสยาอภิเสเกสาภพุทธโหตุจตุยิทังพระ